สุนัขตัวนี้ถูกเจ้าของทิ้งอย่างโหดเหี้ยมในบ่อน้ำลึกกว่า 10 เมตร มันใช้กรงเล็บตะเกียกตะกายเพื่อเอาชีวิตรอด เกาะโขดหินไว้แน่น แววตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและไม่รู้จะทำยังไง มันไม่รู้ว่าทำไมเจ้าของถึงทำกับมันเช่นนี้ อยู่กับเจ้าของมา5 ปีไม่มีเยื่อใยอะไรเลย กลับถูกทิ้งไว้ในบ่อลึกที่ไม่มีใครสนใจ น้ำในบ่อน้ำเย็นเฉียบทำให้มันหนาวสั่น หากไม่ระวังก็จะลื่นตกลงไปกลางบ่อน้ำ มันพยายามดิ้นรน หวังว่าจะมีชีวิตอยู่ต่ออีกสักนาที หินที่ยื่นออกมาจากขอบบ่อ เป็นที่พึ่งเดียวสำหรับมัน แต่ความหิวและความหนาวทำให้มันลื่นลงไป เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดมันพยายามแบบนี้มา2 วันแล้ว ในเวลานี้มันไม่มีแรงเห่าอีกต่อไป ความหวังเดียวของมันคือขอให้มีคนจิตใจดีมาช่วย ผมไม่เข้าใจเลยว่ามันเป็นสุนัขที่ดีเช่นนี้ ทำไมเจ้าของถึงทอดทิ้ง หรือว่าเป็นเพราะเจ้าของไม่ชอบมันหรือเปล่า ต่อมาได้ทราบจากชาวบ้านว่า เจ้าของสุนัขมีแฟนใหม่ และแฟนสาวของเขาเกลียดสุนัขและคิดว่าสุนัขสกปรก เจ้าของเลยพยายามเอามันมาทิ้งถึง2 ครั้ง แต่สุนัขที่ซื่อสัตย์มักจะหาทางกลับบ้านเสมอ ต่อมาเจ้าของจึงทิ้งมันไว้ในบ่อน้ำแห่งนี้ โชคดีมีชาวบ้านมาพบก่อนที่สุนัขจะทนไม่ไหว ชาวบ้านจึงเรียกทีมกู้ภัยมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยมัดเชือกโรยตัวลงไป เมื่อน้องหมาเห็นคนเข้ามาช่วย มันก็พยายามว่ายเข้าไปหา ในตอนนี้มันมีความปรารถนาที่จะกลับไปยังโลกที่สดใส โชคดีที่หน่วยกู้ภัยเตรียมตาข่ายมาด้วย เขาเอาสุนัขใส่เข้าไปในตาข่าย สุนัขยังให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี สุนัขทุกตัวมีพลังจิต มันรู้ว่าชายแปลกหน้ามาเพื่อช่วยเหลือมัน ในที่สุดสุนัขก็ได้รับการช่วยเหลือจากความพยายามร่วมกันของทุกคน ชาวบ้านโดยรอบก็ถอนหายใจด้วยความดีใจ พวกเราทุกคนช่วยกดหัวใจให้กับทุกคนที่พยายามช่วยน้องด้วย ขอบคุณพวกเขาที่ให้โอกาสสุนัขได้เกิดใหม่อีกครั้ง เวลา2 วันทำให้สุนัขหมดแรง เจ้าหน้าที่รีบพาสุนัขไปส่งโรงพยาบาลสัตว์ทันที ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ทำให้สุนัขสงบลง หวังว่ามันจะไม่กลัว โชคดีที่สุนัขมีอาการบวมน้ำที่แขนขาเท่านั้น ส่วนอื่นแข็งแรงดี แต่หลังจากพักฟื้นไม่กี่วัน จากดวงตาของสุนัขมันยังคงคิดถึงเจ้าของ เพราะในหัวใจของมันไม่ว่าเจ้าของจะปฏิบัติอย่างไร ก็ยังคงเป็นเจ้าของมันไปตลอดชีวิต ขอให้ทุกคนโปรดเมตตาต่อสุนัขขนปุกปุยทุกตัวด้วยครับ ช่อง AD ขอส่งกำลังใจให้น้องหมาแข็งแรงและได้เจอครอบครัวใหม่ที่ดีครับ